แหกตาคนทั้งโลก สื่อนอกเปิดคลิปไมค์ ไทสันทำสิ่งที่ไม่มีนักมวยคนไหนทำบนเวที ควันหลงศึกไฟต์พิเศษระหว่าง มฤตยูดำ ไมค์ ไทสันอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท3สถาบันกับเจคพรยูทูบเบอร์สายมวยจอมเกรียนที่สังเวียน AT&T รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่าเจคพรเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์หลังชกกันครบ 8 ยกอย่างไรก็ตามหลังจบไฟต์มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าแท้จริงแล้วการชกดังกล่าวเป็นการชกจริงหรือแค่ทะละคอระ ล่าสุด news.com.au สื่อดังของประเทศออสเตรเลียได้เผยคลิปหลักฐานที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าการชกดังกล่าวเป็นของปลอม และมีการจัดฉากเอาไว้ตั้งแต่ต้นแถมการกระทำของอดีตกำปั้นรุ่นยักษ์ย้ายในคลิปไม่มีนักมวยอาชีพรายใดทำกันบนสังเวียนอย่างแน่นอนที่กำลังจะเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่กลับหยุดเอาไว้แบบนั้น โดยคลิปความยาวประมาณ 10 วินาทีในช่วงกลางยกที่ 3 ที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์แสดงให้เห็นว่าไทสันเลือกที่จะไม่ปล่อยหมัดขวาอันทรงพลังของเขาใส่หน้าของเจคพรที่เผลอการ์ดซ้ายตกแทนที่มันจะเป็นหมัดทีเด็ดแต่ไทสันเลือกที่จะถอนหมัดออกจนสุดท้ายเจคพรก็ถอยออกไปให้พ้นอันตรายแฟนมวยรายหนึ่งแสดงความเห็นขณะที่แฟนมวยอีกหลายรายก็เห็นพ้องในทำนองเดียวกันถ้าเขาปล่อยหมัดนั้นไปมีโอกาสน็อกสูงแน่นอนและนักมวยอาชีพเขาปล่อยหมัดกันแบบนี้เหรอสำหรับการชกไฟต์พิเศษดังกล่าวสามารถทำเงินให้ไมค์ ไทสันอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท3สถาบันไปได้มากถึง 20 ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ 700 ล้านบาทขณะที่เจคพรรับทรัพย์ไปมากถึง 40 ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ 1,400 ล้านบาทเลยทีเดียว